สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปขยายพันธุ์ต้นตีนตะขาบนะคะ แต่ว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าต้นบันไดเศรษฐีค่ะ เรียกบันไดเศรษฐีจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเวลาเรียกว่าต้นตะขาบแล้วแลดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ค่ะ วิธีการตัดง่ายมาก นี่นะคะ วันนี้กระถางจะเป็นกระถางทำเองนะคะ ใช้ปูนเล็กๆ การขยายพันธุ์ต้นตีนตะขาบก็จะทำได้ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าใช้วิธีการปักชำนะยิ่งอันนี้ไม่ค่อยมีใบนะคะ ด้านล่างตัดเลยค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วยก็ได้ อันนี้ดีกว่าชึบเรียบร้อย เราก็จะได้มา2ใบแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เตรียมค่ะ แล้วเราก็เตรียมดินผสมให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นการเตรียมดินทั่วๆไปค่ะ ขุยมะพร้าวแกลบดินนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปด้วยวิธีการนะคะ เวลาก่อนที่จะปักชำให้เหลือส่วนโคนตรงนี้เอาไว้สำหรับปักลงดินนะคะ ใบก็ริดใบออกก็ได้ แล้วก็อันนี้ปักชำได้หลายต้นเลยค่ะ อยากได้กี่ต้นก็แยกเอานะคะ อันนี้เราจะปักหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ริดใบออกนะคะสำหรับเวลาที่เราจะปักลงดินค่ะนี่เห็นไหมค่ะ แล้วก็อันนี้ด้วย ด้านล่างพอดีแล้ว ตรงนี้ดีกว่าริดใบออกนะคะ ง่ายมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ค่อนข้างง่ายอะค่ะ โอกาสตายนี่แทบจะไม่มีเลยนะคะ ได้ทั้งหมด4นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งทั้งคู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอเวลาเตรียมดินแป๊บนึง ต่อไปนะคะจะเป็นการนำกิ่งของมันที่เราตัดออกมาเตรียมอย่างเงี้ยค่ะ ปักลงดินนะคะ ก็ใช้วิธีการเอากรรไกรหรืออะไรก็ได้แหลมๆมานะคะ ปักนำไปนิดนึงค่ะ จริงแล้วต้นเดียวก็สวยนะคะเนี่ย แต่ว่าอยากได้ที่มันแน่นนิดนึงอะค่ะ เลยปัก2กิ่งนะคะ จริงแล้วกิ่งเดียวก็ได้อยากได้แบบนี้ วันแรกๆก็อาจจะเหี่ยวนิดนึง แต่ว่าประมาณ2วันเดี๋ยวก็ กิ่งของมันก็จะชูขึ้นมา อ๋อ เอานี้ไว้ข้างหน้าดีกว่า มันสั้น
น่าจะ โอเคแล้วเดี๋ยวเก็บสายเลเซอร์ก่อน เดี๋ยวไปเปิดเครื่อง
ก็เอาอันยาวไว้ด้านหลังนะคะ เวลาเกิดขึ้นมามันจะได้สวย นี่เห็นไหม
เฮ้ยตกใจไม่ได้แกล้งนะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาปุ๋ยหรือว่าก้อนหินก็ได้นะคะ เอาปิดด้านบนนิดนึงค่ะ มันก็จะสวยงาม ดินน้อยไปนิดนึง เติมดินหน่อยนะคะ กระถางเล็ก ได้แล้ว เห็นไหมคะ น่ารักดี กุ๊กกิ๊ก ส่วนตรงนี้เดี๋ยวมันก็แตกยอดออกมาค่ะ นะคะ น่ารักดี ลองทำกันดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ กับบันไดเศรษฐีค่ะ